นะครับวันนี้เราจะไป ดูกิจกรรมแข่งขันอนุบาลเรลลี่ของศูนย์วังพญาหนองจิกปัตตานีนะไปดูกันเลย มาชมบรรยากาศในการแข่งขันเรลลี่อนุบาลของศูนย์วังพญาหนองจิก วันนี้นะครับก็ตอนนี้กำลังจะใกล้เริ่มแล้วนะนักกีฬาพร้อมมากกรรมการยังไม่พร้อมดีแต่ว่า นะกำลังอ่านกฎกติกา วันนี้ก็มีทั้งหมด6ฐานด้วยกันนะครับฐานที่1ก็จะเป็นการทรงตัวฐานที่2ก็จะเป็นเดินกะลา นี่นะครับบริเวณรอบโรงยิมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมวันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ชมนะครับว่า6ฐานทั้งหมดเนี่ยมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ก็โรงเรียนของศูนย์วังพญาทั้งหมดวันนี้14โรงด้วยกันก็น้องๆอนุบาล ก็เป็นกิจกรรมเสริมทักษะนะกระบวนการทางร่างกายนะครับการเคลื่อนไหว น้องๆกำลังงงอยู่นะครับตอนนี้ จะเริ่มตอนไหนนี่กรรมการเราถือบอลไปแล้วนะครับกรรมการฐานที่1ผมก็เดินถือกะลาอยู่ เอายังกรรมการเอายัง นักกีฬาพร้อมแล้ว กรรมการฐานที่1ชื่อว่าฐานส่งบอลลอดอุโมงค์นะครับ ฐานที่2เดินผัดกะลา
โอเคอ้าวใครเป็นคนตอบคนสุดท้าย เต้น
โอเค
ลูกถอยไปอีกลูกถอยไปด้านหลังอีกนิดนึงถอยไปนิดนึงลูกถอยนิดนึงอย่าให้เขาผ่านเส้นนี้มา โอเคได้นิดเดียวนิดเดียวต้องถึงเส้นถึงเส้นถึงเส้นโอเคอ้าวคนต่อไปดิ
สู้ไหมสู้ไหม สู้นะ สู้สู้สู้
ช้าๆไม่ต้องรีบ ให้ถึงเส้นให้ถึงเส้นถึงเส้นถึงเส้นโอเค โรงเรียนบ้าน
ฐานที่3นะครับคู่ฉันคือใครจับคู่ตัวเลขนะครับการเป่านกหวีดแล้วก็เด็กไปหยิบ ป้ายตรงนู้นนะครับ ไปแล้วนะครับไปแล้ว แล้วก็หยิบเลข1 ถึง 10นะแล้วชูให้เพื่อนดูไว้นะไปตั้งไว้ตรงนู้น ทีมแรกนะยังงงๆอยู่ทั้งกรรมการทั้งเด็ก ก็วิ่งกลับมานะครับ พอหลังจากนั้นก็ วิ่งไปหาหมายเลข9เอาไปตั้งจับคู่ ให้นักเรียนหานะครับตอนนี้ โดยใช้ทักษะการนับ ไม่ครบเอาใหม่หาให้ครบอันไหน9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตรงแล้วนะครับแล้วก็เอาไปตั้งจับคู่เอาไว้โอเคผ่าน แล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับให้ครบทุกคนนะครับ ก็ไปหาเลข ก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับชื่อกิจกรรมแข่งขันเรลลี่ EF show kids นะครับตามแนวพหุวัฒนธรรมสู่การพัฒนา EF นะครับของศูนย์วังพญาหนองจิกนะครับตอนนี้กำลังดำเนินการแข่งขันกันอยู่นะครับ ฐานที่4นะครับแต่งตัวตุ๊กตา เรามาดูฐานที่4นะครับก็จะเป็นการแต่งตัวตุ๊กตา นี่ก็จะมีเสื้อผ้าให้เด็กนะครับแล้วก็ มีจุดแต่งตัวตรงนี้นะครับ ตุ๊กตายืนหล่ออยู่ตรงโน้นนะครับ ใส่เสื้อกล้ามเรียบร้อยโดยให้ เด็ก ใส่เสื้อใส่กางเกงใส่ถุงเท้าใส่หมวก แล้วก็ใส่รองเท้านะครับ5คนนี่ตุ๊กตามาแล้ว ตุ๊กตายืนอยู่ นี่ครับ ให้แต่ละคนเด็กนักเรียนแต่ละคนนะก็วิ่งมาหยิบเสื้อหยิบ แต่ละชิ้นเลยแล้วก็มาใส่ให้ตุ๊กตา เอาเริ่มไปแล้วนะครับไปแล้วตอนนี้หยิบเสื้อเข้ามา อุปสรรคตอนนี้ก็คือการใส่กระดุมให้กับเด็ก ใส่นะครับกระดุม6เม็ดด้วยกัน แล้วก็คนต่อไปก็จะใส่กางเกงอีกคนใส่หมวกใส่ถุงเท้าใส่รองเท้านะครับจนครบ นะแล้วก็จับเวลา ฐานที่5นะครับสีสันบอลสี
บอลหลากสี
เดี๋ยวมาถามฐานนี้คือฐานอะไรครับท่าน
ฐานโยนบอลหลากสีครับ
เอาโยนบอลหลากสีนะนี่
ครับ
นะให้เด็กโยนบอลให้ลงตามสี
ตามสีในลงในตะกร้าตามสีที่ติดเอาไว้ข้างตะกร้า
อ๋อครับนู่น ลูกบอลอยู่ในโน้นนะครับให้เด็กวิ่งมาตรงนี้แล้วก็โยน โยนลงบนตะกร้านี้
มีสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีฟ้าและก็สีชมพู
อ๋อนี่ก็คือลูกบอลนะครับ ให้เด็ก หยิบลูกบอลสี และไปโยนลงตามสีมีระบุไว้นะเหลือง เขียวแดงฟ้าชมพูแล้วก็โยนลงไป นี่ลูกบอลประมาณ122ลูกนะครับ สำหรับกติกาของฐานนี้นะครับก็จะเป็นฐานโยนบอลหลากสีนะ ง่ายๆนะครับให้ เด็กนักเรียนนะครับไปหยิบลูกบอลแต่ละสีให้เวลา5นาทีนะครับโยนให้ลงตามสีมากที่สุดนะครับ ก็วิ่งไปให้เหยียบเส้นสีฟ้านะครับห้ามเหยียบเส้นสีแดง ก็โยนกันประมาณ120ลูกด้วยกัน โยนกันไปนะครับโยนกันไปเรื่อยๆ เด็กสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องสีนะครับแล้วก็ ฝึกการโยนบอล สุดท้ายนะครับสุดท้ายฐานที่6หนูทำได้เกมวิบากนะครับมี2เกมด้วยกันนะครับ ก็มีเกมที่100ลูกปัดตามแบบเกมที่2ฐานที่6นะครับเป็นตักน้ำใส่ขวดนะครับ ฐานสุดท้ายนะครับก็จะเป็นฐานร้อยลูกปัดและก็กรอกน้ำใส่ขวดนะครับ นี่ก็มีป้าย นะครับมีป้าย ให้ นักเรียน ร้อยลูกปัดตามสีนะครับแล้วก็ฝั่งโน้นก็จะมีขวดน้ำอยู่ นี่ฐานสุดท้ายนะครับก็เป็นการกรอกน้ำใส่ขวด น้ำเต็มปิดฝาแล้วก็มานั่งนะครับถือว่าเป็นการจบการแข่งขัน โอ้หยุดเวลา มาสัมภาษณ์กรรมการนิดหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะพาทุกคนมาดูวิธีการแข่งแรลลี่นะครับระดับชั้นอนุบาล นี่นะครับก็สามารถไปฝึกฝนกันได้นะครับเพิ่มทักษะของนักเรียนน้องๆหนูๆได้นะครับก็6กิจกรรมที่แข่งในวันนี้นะครับก็ฝาก ทุกคนนะครับเข้ามาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยว คัดเลือก2ทีมเราเจอกันอีกทีหนึ่งในระดับเขตพื้นที่การศึกษานะครับ นี่ครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ